หลวงตามหาบัวท่านได้เทศน์ตอนจิตสุดท้ายออกจากร่าง อาการก่อนตายไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
เจียนอย่างแรงนี่แหละที่มัน มันจะไปตรงนั้นแหละไปเวลานั้นแหละ พอมันพุ่งพุ่งไปแล้วพอจากนั้นมาแล้วก็อ่อนเข้ามาเลย ความรู้ทั้งหมดในร่างกายของเรานี้ ข้างบนข้างล่างเนี่ย มันจะหดขึ้นมา ข้างบนลงมานี่ทางนี้ขึ้นมานี่มาอยู่จุดศูนย์กลาง คือตรงหัวตรงหัวอก ทีนี้ร่างกายของเรานี้เป็น มันเป็นเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนนะ ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ทีนี้ทุกขเวทนาที่บีบอย่างเต็มเหนียวเต็มเหนียว นั่นละ พอถึงถึงที่สุดของทุกขเวทนาแล้วความรู้นี่หดตัวเข้ามา หดขึ้นมาเข้ามาที่นี่ตอนนี้หดมานี่เรียกว่าความรู้ประจำขันธ์ ไม่ใช่ความรู้ แท้อันนั้นนะ เป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับขันธ์รับผิดชอบในขันธ์ความรู้นี่หดเข้ามาปุ๊บ พอมาถึงนี่แล้วทีนี้ทุกขเวทนาดับหมดเลยนะไม่มีเหลือ ทั้งๆที่มันเป็นอย่างสาหัส ถึงขนาดที่ว่าความรู้นี่ถอยเข้ามา มันจะปล่อยว่างั้นแต่ละ ทั้งนี้ก็หดขึ้นทั้งนี้ลงลงมาในจุด ทุกส่วนหดเข้ามาพร้อมกัน พอพอถึงที่นี่ปุ๊บแล้วนี่ เงียบหมดเลยนะ คือ ความทุกข์ทั้งหลายนี่เรียกว่าหมด ไม่มีเหลือเลยนี่เมื่อร่างกายหมดความหมายทุกขเวทนาที่เป็นอยู่กับกายก็หมดไปตามๆกันไม่มีเหลือเลย นี่มันใครมันรู้ไปได้รู้อย่างนั้นไม่ได้สิมันไม่ถึงขั้นนั้นมันก็เผลอสติสตังตกบ้านตกเรือนตกที่หลับที่นอนไปได้ อันนี้มันไม่เผลอมันเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นจึงได้ดูมันโดยหลักธรรมชาติ เวลามันจะ มันมันจะไปจริงๆเนี่ย ความรู้ในส่วนร่างกายทุกส่วนมันจะหดเข้ามา เข้ามาอยู่ในจุดศูนย์กลาง แล้วทุกข์ทั้งหลายที่ โหมตัวเข้ามาเต็มที่ถึงกับว่า จะอยู่ไม่ได้แล้วเรียกว่าจะไปแล้ว ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอหดทุกไอความความ ทุกข์ทั้งหลายหดวูบเข้ามาความรู้เนี่ยมันหดวูบความทุกข์ก็เข้ามาพร้อมกัน พอถึงนี้แล้ว ตรงกลางนี่แล้ว ร่างกายก็เป็น <coughs> ท่อนไม้ท่อนฟืน ไม่มีการเจ็บการปวดทุกขเวทนาอะไรไม่มีรบกวนเลยเงียบหมดเลย อันนี้เหลือแต่จิตที่จะออกนะนี่ละเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่นี่มันไม่เผลอนั่นสิมันมันมีเย็บนะ ที่มัน รวมเข้ามาแล้วเนี่ย ทุกส่วนเป็นท่อนไม้ท่อนฟืน ไปหมดไม่มีความหมายแล้ว แต่จิตมันไม่ละตัวเองสิมันเป็นธรรมชาติ อืมพอถึงนั้นแล้วฮะ จะไปเดี๋ยวนี้เที่ยวเหรอบอกมันมีปรุงเหมือนกันนะ หืมจะไปเดี๋ยวนี้เที่ยวเหรอวะ ทางนี้ก็ปั๊บเอาไปก็ไปที่ว่า พอพอว่างได้ สมมุติอันหนึ่งตั้งกำหนดนี่เรียกว่าสมมุติ กำหนดกำหนดเข้าไปหาจิต ที่จะไปนั่นนะ สมมุติอันนี้เข้าไปปั๊บนั่นเหมือนว่าไปประคอง ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนว่าอย่าด่วนไปว่างั้นนะลักษณะนะ พอพอกำหนดปั๊บเข้าไปจุดที่ว่าจะไปแล้วนี่คือมันหมดแล้วทุกอย่างหมดเหลือแต่ความรู้อันเดียวที่จะดีดปึง มีสตินั่นแหละสมมุติอันหนึ่ง ขึ้นมาประคองกัน มันจะไปเดี๋ยวนี้เที่ยวเหลือ ว่างั้นเอาไปก็ไป คำว่าไปก็ไปมันเข้าประคองกันนะมันไม่ได้ว่าจะไปจะอยู่อะไรแหละ วันนี้พอ พอ กำหนดปั๊บมานี้ <coughs> ความรู้นี้ กระจายออกมาหมดเลยนะ ความรู้ ที่ออกลงไปโน้นออกขึ้นนี่ออกทั่วถึงกันหมดทันทีทันใด ที่นี่ก็ <coughs> ทุกขเวทนาก็ขึ้นพร้อมกัน ก็ทุกข์เหมือนเก่านั่นแหละ นี่เป็นอย่างนั้นนะเวลามันจะไปจริงๆทุกเวทนาดับหมดนะ ถ้าถ้ามีสติสตังนี้ทุกขเวทนาจะไม่มีเวลาจิตจะไป แต่เวลาจิตจะออก นี่มัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ที่เราไปถึงระดับนี้เรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องสติเอาเรื่องกิเลสเป็นสิ่งสำคัญมากนะ <coughs> ถ้ามีอุบายวิธีการ ปฏิบัติอย่างนี้มันจะเก่งขนาดไหนก็สู้ทำไม่ได้ นี่แหละให้สติเป็นสำคัญนะ การตั้งรากฐานในเบื้องต้นสติก็เป็นสำคัญ แล้วจิตมีสมาธิคือความสงบเย็นใจลงไปลงไปแล้วสติก็ติดแนบติดแนบสตินี่เผลอไม่ได้นะ จิตมีความแน่นหนามั่นคงเรียกว่าใจอิ่มอารมณ์ แต่ก่อนมันหิวโหยอยากคิดนั่นคิดนี่เรียกว่าจิตหิวโหยในอารมณ์ เราจะใช้ปัญญาพิจารณาในแง่ใดมุมใดก็ตาม มันทะเลถลายไปตามอารมณ์ของมันนั้นเสีย มันไม่ได้ทำงานให้ทีนี้เมื่อจิตอิ่มอารมณ์ด้วยสมาธิแล้วพาทำงานอะไรมันก็ทำทำไปตามนั้นแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงเป็นลำดับลำดาไปนี่แหละเมื่อจิตสงบเรียกว่าจิตอิ่มอารมณ์ นำจิตที่อิ่มอารมณ์นี่แหละพิจารณาทางด้านปัญญา แยกธาตุแยกขันธ์ <coughs> สกลกายทั้งเขาทั้งยาวทั้งหญิงทั้งชาย ทั้งสัตว์ทั้งบุคคลทั่วแดนโลกธาตุพิจารณาแยกออก ทั้งส่วนอนิจจังทุกขังอนัตตาความแปรปรวนของสิ่งเหล่านี้ทั้งฝ่ายสุภาพอสุภาพความสวยงามไม่สวยงาม ดูธาตุของดูร่างกายของเราดูร่างกายของใครของใครก็เป็นแบบเดียวกัน ไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่ากันเรื่องอสุภะอสุภัง ทั้งหญิงทั้งชายเป็นแบบเดียวกันหมดเอามาพิจารณานี่นี่เรียกว่าสนามรบ กิเลสตัณหามีราคะเป็นสำคัญ อสุภะอสุภังเอาลงให้หนักให้หนัก เรียกว่าเยี่ยมป่าช้าผีดิบอยู่ในตัวของเรา แล้วพิจารณาดูรูปใด ขันธ์ใดก็ตามให้พิจารณาแบบเดียวกันนี้ให้เน้นหนักทางเรื่องอสุภะอสุภัง เมื่อจิตมีความสงบแล้ว ให้ออกทางด้านปัญญาอย่านอนอยู่เฉยๆกับกับสมาธิสมาธิไม่ใช่ทำแก้กิเลสนะ สมาธิคือความตี ตะล่อมกิเลสที่ความฟุ้งซ่านวุ่นวายทั้งหลายเข้ามาสู่ความสงบต่างหาก ทีนี้เมื่อจิตมีความสงบแล้วเรียกว่าอิ่มอารมณ์ แล้ว เอาจิตที่อิ่มอารมณ์นี้ออกพิจารณาทางด้านปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ นี่คืองานของเราผู้ที่จะทำตัวให้หลุดพ้นจากทุกข์ เป็นงานที่สำคัญมาก เราถนัด ในงานใดเกสาหรือโลมานะนาขาทันตาตะโจ ตะโจคือหนังหุ้มห่อเอาไว้คนเราจึงพอดูได้นะหนังหุ้มห่อก็มี ผิวหนังบางๆหุ้มห่อหลอกเอาไว้นะว่าสวยว่างามภายในเป็นอย่างเดียวกันหมดเนี่ยปัญญาดูดูอย่างนี้นะถ้าตาเนื้อดูดูผิวผิวเผินเผิน เห็นแต่ผิวหนังก็เป็นบ้ากันไปเลย ผิวหนังทั้งหญิงทั้งชายก็เป็นบ้ามันก็มีผิวหนังเหมือนกันบางๆเท่านั้นล่ะ หลอก คนโง่หลอกได้ง่ายมากทีเดียว ทีนี้ปัญญาทะลุเข้าไป จากผิวหนังเข้าไปเป็นอะไรเป็นเนื้อเอา มันแดงโล่เป็นหนังหนังก็แดงโล่เนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงแยกธาตุแยกขันธ์ พิจารณาแยกส่วนแบ่งส่วนออกเป็นของปฏิกูลโสโครกแล้วแต่อุบายวิธีการของผู้ปฏิบัติทางด้านปัญญา จะมีสติปัญญาพิจารณาพลิกแพลงหลายสารพันคมเพื่อ รู้เหตุผลกลไกนี้แล้วจิตจะถอนจากอุปาทานออกมาเป็นลำดับลำดา แล้วอสุภะชำนิชำนาญเท่าไหร่ผู้นี้ใกล้ต่อความพ้นทุกข์แหละ อสุภะอสุภังให้หนักนะเวลาจิตสงบแล้วให้พิจารณาทางด้านปัญญา เมื่อก้าวเดินปัญญาเหน็ดเหนื่อยเมื่อลารู้สึกภายในจิตใจแล้วให้ย้อนจิตเข้ามาสู่สมาธิ อย่าเสียดายปัญญา เวลาเข้าสู่สมาธิให้สนใจจะเข้าสู่สมาธิคือพักงาน จิตใจไม่ต้องคิดต้องปรุงเพราะว่าปัญญาก็ใช้สังขารคือความคิดปรุง ทีนี้ ถอนตัวเข้ามาสู่สมาธิ เมื่อสมาธิแล้วสงบแน่วอันเดียวเท่านั้น เมื่อสงบลงไปแล้วจะมีกำลังวังชากระปี้กระเป๋าจิตใจ รู้สึกอิ่มเอิบภายในจิตใจนี่จิตเข้ามาสู่สมาธิพักงาน ทางด้านปัญญาไม่ทำเวลานี้ให้ให้อยู่กับสมาธิจริงจังกับสมาธิอย่ามาค้าเคล้ากันในการปฏิบัติ เอาสมาธิเอาลงให้ได้นั่น พอจิตมีความสงบเย็นสบายแล้วมันก็รู้เองในตัวเอง พอจิตถอนขึ้นมานี่ออกทางด้านปัญญาเหมือนกับว่ามีดเราได้รับหินเรียบร้อยแล้ว ฟันอะไรอะไรขาดสะบั้นสะบั้นไปเลยนี่ ไม้ท่อนนั้นแหละมีดเล่มนี้แหละแต่ได้รับหินเรียบร้อยแล้ว ขาดสะบั้นลงไปนี่แหละ การพิจารณาทางด้านปัญญา นักปฏิบัติทั้งหลายจำให้ดีนะที่สอนนี่สอนอย่างแม่นยำเราไม่สงสัย เอาจับให้ดีพิจารณาเรื่องร่างกายนี้เอาให้หนักนะอย่าอย่าเบานะร่างกายอสุภะอสุภังไปที่ไหนพิจารณา เวลามีมีความชำนิชำนาญแล้วตัวของเราทั้งหมดนี่มันเป็นป่าช้าผีดิบ เป็นกองอสุภะอสุภังเต็มไปหมดในตัวของเราจิตผู้รู้รู้อยู่นั้นปัญญารู้อยู่นั้นสอดส่องมองทะลุอยู่นั้นค่อยคลี่คลายอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในความสวยความงามมันจะถอนตัวออกมาเพราะอำนาจแห่งอสุภะอสุภังความสกปรกโสมมทับหัวมันลงไปความสวยงามจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นี่แหละพิจารณาอย่างนี้ แล้วพิจารณาพอ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิ คือเวลาพิจารณามันเพลินจริงๆนะปัญญานะ เวลาเพลินมันมันเห็นว่าสมาธิ ไม่เกิดประโยชน์อะไรนอนตายเฉยๆนั่น มันเป็นอย่างนั้นนะ ต้องต้องพักเวลาเหนื่อยเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิเพราะสมาธิเป็นสถานที่พักงานของจิต ให้อยู่นั่นอย่าทำงานสั่งสมกำลังไว้ให้ดีด้วยสมาธิ พอสมาธิมีกำลัง เรียบร้อยแล้วจิตก็ถอยออกมาทีนี้พิจารณาเรื่อง ด้วยทางด้านปัญญาอสุภะอสุภังเอาให้แหลกละเอียดแหลกละเอียดไปที่ไหนตัวเองเมื่อชำนาญแล้วทางด้านปัญญาเดินไปนี่ตัวเองก็เป็นป่าช้าผีดิบมองไปหาผู้ใดผู้ใดหญิงชายเป็นป่าช้าผีดิบไปเรื่อยๆด้วยกันด้วยกัน แล้วแล้วแต่จะเด่นทางไหนมากนะการปัญญาเช่นเห็นโครงกระดูกไปที่ไหนเห็นแต่โครงกระดูกโครงกระดูกของเราโครงกระดูกของเขาเห็นเนื้อแดงโล่มองไปไหนก็แดงโล่เหมือนกันนี่เป็นความชำนาญตามจริตนิสัย พิจารณาอย่างนี้อย่างนี้เอาให้ เอาให้ชำนิชำนาญ เรื่องอสุภะอสุภังอย่าปล่อยวางพิจารณาแล้วพิจารณานาเล่าเหมือนเขาคลาดนา ไม่นับเที่ยวคลาดนะ เอาดูมูลคาดมูลไถละเอียดรอสมควรที่จะปักดำได้แล้วก็ปักดำ อันนี้การพิจารณานี้ให้ละเอียดละออคล่องแคล่วว่องไวไหวพริบปัญญาทันกันทันกัน แล้วมันจะค่อยเปลี่ยนสภาพของมันไปเอง เรื่องความรู้ความเห็นในสกลกายนี้มันจะกลายเป็น ป่าช้าผีดิบทั้งเขาทั้งเราทั่วแดนโลกธาตุประกาศกังวานขึ้นที่ใจว่าป่าช้าผีดิบไม่สงสัย แล้วติดอะไรล่ะนั่นพิจารณาสิก็มองไปที่ไหนก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วจิตก็ถอนอุปทานความยึดมั่นเข้ามาเข้ามา เรื่องอสุภะอสุภังนี่ ผู้พิจารณาชำนิชำนาญแล้ว เรียกว่าทำได้อย่างใจหวังตั้งขึ้นเมื่อไรเอาให้ กระจายลงไปให้พังทลายเวลานั้นก็ได้ก็ได้ตามใจหวังแล้วให้เอาอสุภะนั้นเข้ามาตั้งตรงหน้า ไม่ทำลายนี่เอาทดสอบราคะตัณหาจะรู้กันจุดนี้วันนี้เปิดให้ชัดเจน เรื่องอสุภะอสุภังไม่ใช่ราคะตัณหานั่นน่ะอืม เป็นเครื่องหลอก ให้รักให้ชัง แล้วเอาพิจารณามากๆขอแล้วมันก็มีตั้งแต่อสุภะอสุภัง แล้วเอามาตั้งตรงหน้า เอาเพ่งดู นี่เวลาทดสอบจะหาตัวราคะแท้มันอยู่ที่ไหน ทดสอบดู มันตั้งอสุภะไว้อย่างนั้นไม่ทำลายเอาตั้งไว้เฉยเพ่งดู เอาเพ่งดู ไม่กำหนดกฎเกณฑ์เอาเพ่งดูมันจะเคลื่อนไหวไปไหนดู ไม่บังคับให้เคลื่อนนะอย่าไปบังคับเวลานั้นเอามาตั้งไว้ต่อหน้าด้วยความชำนาญของอสุภะเราพิจารณาเต็มที่แล้วอยากพังเมื่อไหร่พังทันทีนะเวลานั้นไม่ให้พัง ไม่ทำลายให้ตั้งไว้ตรงหน้าเนี่ยเป็นเครื่องทดสอบเป็นเครื่องตัดสินราคะตัณหาตัวเองจะตัดสินที่ตรงนี้นะวันนี้เปิดให้ฟังชัดๆเสียพิจารณานี้เต็มที่แล้วนะเมื่ออันนี้มันมันเต็มที่แล้วมันควรแก่การแล้วมันจะหมุนเข้าสู่ใจของตัวเอง นี่วันนี้บอกซะบ้างนะเออ คือเวลามันเต็มที่แล้วกำหนดดูนั้นแล้ว มันจะหมุนเข้ามาเองหดเข้ามาย่นเข้ามาหดเข้ามาหดเข้ามา กองอสุภะทั้งหมดที่อยู่ต่อหน้าเรานั่นน่ะ จิตนี่แหละค่อยกลืนเข้ามากลืนเข้ามาเป็นธรรมชาติของมันเองแล้วเข้ามาเป็นจิตเสียเองเป็นกองอสุภะนั้นไม่ใช่อสุภะนั้นเป็นอสุภะนั้นจิตเองเป็นอสุภะ เมื่อชัดเจนแล้วมันก็สลัดอสุภะอันนั้นทันทีอสุภะภายนอกตัวนี้เองเป็นตัวอสุภะทีนี้ก็ตั้งภาพอันนั้นไว้ฝึกซ้อมจิตใจเรานี่เป็นฐานเบื้องต้น ในการรู้เงื่อน ของ สุภะและอสุภะและราคะตัณหาจะตัดสินกันลงที่ตรงนี้พิจารณาเอาอันนั้นละที่นี่ฝึกซ้อมให้ชำนิชำนาญพอมันเข้านี้แล้วเราจะเข้าใจทันทีอ๋อราคะตัณหาจริงๆไม่ได้อยู่อสุภะมันอยู่ที่ใจเรานั่น พอเข้ามาถึงที่นี้อสุภะกับจิตเองไปเป็นตัวอสุภะราคะตัณหาไปกำหนัดยินดีก็ตัวนี้เองไปกำหนัดยินดีเมื่ออสุภะตัณหามาเข้าเป็นจิตราคะตัณหาอยู่กับจิตแล้วกิเลสก็อยู่กับจิตมันก็เลยพุ่งกันกับนี้เลย อืมแล้วก็เอาอันนั้นล่ะฝึกซ้อมตัวเอง นี่เราพูดให้ฟังเพียงเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะไม่พิจารณามากนะ ฝ่ายปฏิบัติจำให้ดีนะข้อนี้เอาเอาสุภาพสุภาพให้ชำนาญอย่างที่ว่านี่นะอย่าสักแต่ว่าพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเฉยๆไม่เกิดประโยชน์นะไม่มีหลักมีเกณฑ์เอาให้เห็นจริงจังอย่างนี้นะเอาเมื่อได้เห็นจริงจังนี้จะเป็นอย่างที่ว่านี้ไม่เป็นอย่างอื่นไม่มีใครบอกมันก็เป็นเองอืมแล้วหมุนเข้ามาหมุนเข้ามาเข้ามาถึง ถึงใจใจเป็นอสุภะเองใจเป็นราคะตัณหาไม่ได้มีอะไรเป็น ที่อันนั้น มันก็ปัดอันนั้นเลยทันที นี่เข้าใจแล้วนั่น ราคะตัณหาจะ ขาดแล้วได้หลักเกณฑ์แล้วนี่ ถ้าเป็น เนยยากอย่างพวกเรานี่ต้องฝึกซ้อมนะ พิจารณาเอาวันนั้นอสุภะนะตั้งปุ๊บออกไปแล้วมันจะหมุนเข้ามาตามเดิมตั้งปุ๊บตรงนั้นแล้วแทนที่จะอยู่นั้นมันจะหมุนเข้ามาหัวใจตามเดิมตามเดิมแล้วชำนาญเข้าชำนาญเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ต่อไปก็ค่อยหมดไปหมดไป เลย พอตั้งปุ๊บนี่ มันไม่ได้พิจารณาอะไรละมันจะกลืนเข้าไปในใจภายในใจมากองอยู่ที่ใจใจ นี่ชำนาญเข้าไปมากแล้วพอตั้งขึ้นมาแล้ว มันกลืนทันทีกลืนทันทีใจกลืนทันทีที่สุดท้ายหมด หมดจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องความว่างเปล่าของจิตจะพิจารณาสุภาสุวังได้ยังไงตั้งปั๊บมันดับพร้อมดับพร้อมจะไปแยกธาตุแยกขันธ์ได้ยังไงนี่เป็นขั้นๆอย่างนี้การพิจารณาตัวนี้ตัวสำคัญมากจึงต้องพิจารณาพอได้อันนี้แล้วจะได้รากได้ฐานต่อไป ไม่ต้องอธิบายต่อไปมันจะมีทางเดินต่อไปอันนี้เป็นทางเดินที่ถูกต้องดีงามผู้เข้าใจในเรื่องราคะตัณหาสุภาสุภังนี้แล้วเป็นทางเดินตลอดจะไม่หมุนลงทีนี้มีแต่หมุนขึ้นเพราะฉะนั้นท่านผู้สำเร็จอนาคามี คือ สิ้นราคะตัณหา เรียบร้อยแล้วนี่จะหมุนขึ้นหมุนขึ้นสิ้นที่แรกยังยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ก็ตายแล้วไปเกิด อวิหาแล้วเลื่อนไปอัตปาสุสาสุเสียกนิฐานี่สุทธาวาสห้าชั้นในมหาในในชั้นพรหมโลกนะ นี่เป็นชั้นเป็นที่อยู่ของ พระอนาคามีผู้จะไม่กลับมาเกิดอีกแต่ มีหยาบกลางละเอียดนี่นี่เป็นลำดับ นี่หมายถึงเราผู้ที่ถูไถไปมาธรรมดาเนยยะ แต่ท่านผู้ที่เป็นชิปาปิญญาเป็นอีกอย่างหนึ่งเราจะเอามาแบบเดียวกันไม่ได้นะ นี่อธิบายให้ฟังส่วนมากจะอยู่ในเนยยะนี่แหละ ถูไถไปมาเอาฝึกซ้อมฝึกซ้อมจิตมันจะละเอียดเข้าไปก็หมุนขึ้นเรื่อย แล้วอวิหาตปามันอยู่ในจิตนั่นแหละมันจะก้าวไปเองก้าวไปเอง จนกันถึงอกนิฏฐาเสร็จแล้วพุ่งนิพพานเลยหมดโดยสิ้นเชิง นี่แหละที่นี่ เรียกว่าสิ้นแล้วสิ้นทุกข์ ถึงนิพพานเนี่ย ภูติตังพมจริยังกตังกรณียัง เสร็จพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วเสร็จจิตในพุทธศาสนาคือการแก้กิเลสฆ่ากิเลส ซึ่งเป็นงานที่หนักมากที่สุดนี่สิ้นสุดลงไปแล้วนี่กตังกรณียังงานที่ควรจะทำได้ทำสำเร็จลงไปแล้วงานที่ควรจะทำคืองานถอดถอนกิเลสนั่นแหละได้ทำเสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วนั่นเรียกว่าหมด การหมดงาน <coughs> ทำเหล่านี้ที่กล่าวมาตอนนี้ท่านทั้งหลายจะไปหามองดูโน่นดูนี่นะดูสถานที่นั่นที่นี่เช่นพระพุทธเจ้านิพพานอยู่ทางโน้นทางนี้มาอะไร เท่านั้นเวลาเท่านี้เวลาสอง สองพันสามพันปีนั่นนะนั่นเป็นมืดกับแจ้งเป็นกาลเป็นเวลาแต่กิเลสจริงๆมันอยู่หัวใจของเราทำแก้กิเลสอยู่กับใจของเราให้มาแก้กันตรงนี้นะอย่าไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับการสถานที่เวลาเวลากิเลสอยู่กับหัวใจ ให้แก้กิเลสอย่างที่อุบายที่กล่าวมาแล้วเนี่ยให้เอาตรงนี้ <coughs> ธรรมวินัยคือศาสดาของเราทั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้าทรงมอบไว้แล้วว่า ธรรมและวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายแทนเราตถาคต เมื่อเราล่วงไป <coughs> เมื่อเราล่วงไปแล้ว เนี่ยบอกว่า ศาสดาของเราคืออะไรคือธรรมคือวินัย เพราะฉะนั้นจงเป็นผู้ใกล้ชิดติดพันกับธรรมกับวินัยซึ่งเท่ากับตามเสด็จพระพุทธเจ้าทุกระยะทุกความเคลื่อนไหวของตัวเรานี่ ถ้าห่างเหินจากนี้แล้วก็ไม่มีท่านะเราจะว่าการนั้นสถานที่นี่จะเป็นมรรคเป็นผลไม่มีอะไรเป็นมรรคเป็นผลไม่มีอะไรเป็นกิเลสตัณหาและเป็นธรรมแก้กิเลสนะเป็นอยู่ที่หัวใจของเราเอาธรรมวินัยนี้เป็นเครื่องบุกเบิกทางเดิน พระวินัยท่านสอนว่ายังไงอย่าข้ามเกินนะอย่าล่วงเกินเป็นอันขาด พระวินัย ท่านกั้นเอาไว้อย่าออกเป็นสองภาคทาง พอข้ามนี้ปั๊บลงเหวลงบ่อแล้วถ้าข้ามเกินพระวินัย ลงเหวลงบ่อแล้วทำก็ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นต้นเอาหมุนเข้าไปความเพียรดังที่กล่าวมาแล้วนี้นี่เรียกว่าธรรมก้าวทำให้ดีให้แน่นหนามั่นคงไปเรื่อยๆวินัยแน่นหนามั่นคงวินัยก็ศาสดาธรรมก็ศาสดาให้เราก้าวเดินวินัยก็ให้ถูกต้องแม่นยำเท่ากับตามพระเดชพระเจ้าด้วยพระวินัยที่สมบูรณ์ในหัวใจของเรา ธรรมก็ก้าวเดิน ด้วยความภาคความเพียรของเรา แล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นจะนอกเหนือไปจากธรรมจากวินัยนี้ไม่ได้เลย ท่านทั้งหลายอย่าไปมอง พระพุทธเจ้าที่นู่นที่นี่มรรคผลนิพพานอยู่ เดือนนั้นเดือนนี้สถานที่นั่นที่นี่มันมีแต่มืดกับแจ้งกิเลสไม่มีมืดมีแจ้งที่อยู่หัวใจเราธรรมก็ไม่มีมืดมีแจ้งอยู่ที่หัวใจเช่นเดียวกันกิเลสครั้งพุทธกาลแต่ครั้งก่อนๆก็กิเลสประเภทเดียวกัน ธรรมก็เป็นธรรมประเภทเดียวกันแก้กันตกตกมาโดยลำดับดาธรรมเป็นเครื่องแก้กิเลสสังหารกิเลสเป็นลำดับดาทำไมมาอยู่กับเราจะคือจะล้าสมัยไปทันสมัยล้ำยุคตั้งแต่กิเลสนั่นเหรอเอาพิจารณานักปฏิบัติต้องมีความเข้มข้นต่อการปฏิบัติของตนอย่าอ่อนแออย่าหวังสิ่งใดที่จะเป็นสาระสำคัญยิ่งกว่าศาสดาคือธรรมวินัยนี้อยู่ในหัวใจของเราอันนี้ฝากเป็นฝากตายกับนี่เลยมรรคผลนิพพานจะจ้าขึ้นที่หัวใจของเรา ตามหลักธรรมวินัยที่ชี้บอกชี้บอกไปโดยลำดับนาอยู่ที่นี่นะไม่อยู่ที่ไกลที่ไหนนะมรรคผลนิพพานอยู่ที่หลักธรรมหลักวินัยเอาก้าวไปตามนี้ก้าวไปตามนี้ถึง นี่ผู้ปฏิบัติ ต้องเอาจริงเอาจังอย่ารอแหละ ทำอะไรให้จริงให้จังให้มีสติ ทุกอย่างถ้ามีสติแล้วงามตานะ มีสติและปัญญาก็จะค่อย ออกยิบยิบยับยับถ้าคนมีสติมีความรู้สึกตัวอยู่ปัญญาก็เป็นปัญญาขึ้นมาถ้าไม่มีสติแล้วไม่เป็นท่านะสติขาดสักอย่างเดียวแล้วเลอะเทอะเทอะไปหมดความเพียรก็ล้มเหลว ถ้าสติยังดีอยู่เนี่ยตั้งแต่พื้นอย่างที่อธิบายให้เป็นแบบเป็นฉบับแล้วเนี่ยเลื่อยขึ้นไปสตินี่จนกระทั่งเป็นมหาสติมหาปัญญาแต่วันนี้ไม่ได้พูดถึงมหาสติมหาปัญญา การก้าวเดินของ ความเพียรของจิตใจนี้จะเป็นละเอียดเป็นลำดับลำดาไปดังที่พูดว่าพอผ่านจากอสุภะสุภังนี้แล้วขาดจากวันไปแล้วจิตจะเป็น ฝึกซ้อมไปละเอียดรอแล้วจะว่างหรือเป็นอวกาศไปแล้วเป็นสติปัญญาอัตโนมัติพิจารณาเรื่องนามธรรมที่เกิดกับจิตเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไม่ว่าดีว่าชั่วจะเกิดขึ้นจากจิตเรื่องอสุภะอสุภังทุกขังอนิจจังอนัตตาเกี่ยวกับรูปนั้นหมดปัญหาไปตั้งแต่ราคะตัณหาขาดสะบั้นออกไปแล้วไม่มี มีตั้งแต่นามธรรม เนี่ยถ้าว่าอนิจจังก็ดีหรืออนัตตาก็ดีจะอยู่ในนามธรรมเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไม่ว่าดีว่าชั่วเกิดมาจากไหนตามเข้าไปตามเข้าไปก็ไปหาหลักใหญ่คืออวิชชานั่นแหละ ตามเข้าไปหลายครั้งหลายหนก็ไปถึงอวิชชา นี่แหละการพิจารณามันว่างไปหมดนะพอหมดรูปธรรมนี้แล้วจิตใจจะว่างไปเป็นลำดับว่างเป็นขั้นเป็นตอนละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป แต่ยังไม่ว่างภายใน เรียกว่าจิตว่างจิตว่าง ทีนี้พอถึงขั้นอวิชชาถอนพรวดเอาหมดเรียบร้อยแล้วนั่นน่ะว่างทั้งภายนอก คือทั่วทั่วไปหมด จิตนี่ว่างไปหมดศูนย์ไปหมด ว่างทั้งภายในคือกิเลสที่อยู่ภายในจิตใจซึ่งยังไม่ว่างทีแรกกิเลสขาดสะบั้นคืออวิชชาขาดสะบั้นลงไปจิตก็ว่างภายใน ว่างทั้งภายนอกว่างทั้งภายใน ว่างทั้งภายนอกว่างทั้งภายใน ปล่อยหมดเรียกว่าเรียนโลกจบ เรียนธรรมจบ โลกนี้เรียนจบแล้วปล่อยวางโดยสิ้นเชิง ทำเรียนจบแล้วเป็นธรรมธาตุ บริสุทธิ์สุดส่วนหาที่ต้องติไม่ได้เลย นี่แหละจิต เมื่อได้รับการบำเพ็ญการอบรมรักษาอยู่บำรุงรักษาอยู่เสมอจะเป็นอย่างนี้ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ